สวัสดีครับ KU DSS ยินดีต้อนรับครับ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
และที่แห่งนี้นะครับ จะมีพี่ๆอยู่2คนที่คอยให้คำแนะนำในการพัฒนาการฝึกงานของเรานะครับ คือพี่ Sirinrip SURAKIJSAKUL และพี่สุไฮนีสแมร์ครับ
Memory lane isn't that
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สุไฮนะคะ หน่วยบริการนิสิตพิเศษของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหน่วยงานที่ชื่อว่า KU Happy Place Center นะคะ ของกองพัฒนานิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เรามีภารกิจหลักในการดูแลสนับสนุนช่วยเหลือน้องนิสิตพิเศษทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางสายตา ทางการได้ยิน หรือบุคคลออทิสติกนะคะ บกพร่องทางการเรียนรู้ รวมถึงพฤติกรรมอารมณ์ค่ะ โดยเรา วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือต้องสนับสนุนนิสิตให้สามารถปรับตัวใช้ชีวิตและเรียนในมหาวิทยาลัยได้ และประสบความสำเร็จทางการเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ พี่อ้อ Sirinrip นะคะ ก็อยากจะเป็นตัวแทนที่จะขอขอบพระคุณนะคะ ทางบริษัทนะคะ King Power Tax Free จำกัดค่ะ บริษัท Professional One จำกัด รวมไปถึงมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะ ที่ได้ให้โอกาสค่ะ กับน้องๆนะคะ ได้เข้ามาฝึกงานนะคะ ซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีน้องๆเข้าร่วมโครงการนะคะ ที่ด้วยกันทั้งหมด 4 คนนะคะ เป็นบัณฑิต Internship 2 คน แล้วก็เป็นน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่จำนวน 2 คนค่ะ ซึ่งน้องๆเหล่านี้นะคะได้รับการพัฒนานะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ จาก 6 เดือนที่ผ่านมาค่ะ เราเห็นเลยว่าน้องๆมีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะการสื่อสาร ทักษะการเข้าสังคม การดูแลรุ่นน้องค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นพัฒนาการขึ้นมาแบบอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆค่ะ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ทางบริษัท ทางมูลนิธิ และก็ทางมหาวิทยาลัยค่ะ ได้มีเครือข่ายร่วมกันค่ะ แล้วก็เป็นศูนย์ที่จะบ่มเพาะให้น้องๆได้ฝึกทักษะค่ะ ที่เกี่ยวกับอาชีพก่อนที่จะไปสู่การมีงานทำในชีวิตจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่คือข้างในของ KU DSS หรือ KU Happiness Center นะครับ โดยด้านหน้านี้คือจะเป็นบูธกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในทุกๆปีครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็รับรองว่าสนุกมากและมันฮาแน่นอนครับผม ส่วนต่อมานะครับก็คือเป็นโต๊ะกลางนะครับผม ซึ่งโต๊ะกลางตรงนี้ก็จะไว้ต้อนรับแขกสำหรับคนที่มาให้คำปรึกษาหรือคนที่มาดูงานใน KU DSS หรือ KU Happy Place นั่นเองครับผม
ตรงนี้นะครับจะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับโต๊ะญี่ปุ่นตรงนี้เอาไว้ใช้สำหรับนั่งเรียนนั่งทำงานนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัว กินข้าวฟังเพลงอ่านหนังสือได้หมดเลยครับ
ที่นี่ก็จะเป็นที่ทำงานของพวกเราค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้ปริ้นเอกสารสำหรับพวกน้องๆ แล้วก็งานทำงานนะคะ
และที่นี่นะคะยังมีพี่ๆอีกหลายๆคนนะคะที่ดูแลให้คำปรึกษานิสิตอยู่ที่นี่ค่ะและอุ้มนะคะก็ยังช่วยงานอยู่ที่หน่วยส่งเสริมสุขภาวะและอาชีพนะคะกองพัฒนานิสิตอาคารรัฐวิสาหกิจค่ะ
ครับ นี่คือห้องสอนพิเศษนะครับ ผมใช้สำหรับการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษครับ ซึ่งในห้องนี้พี่พลอยกำลังสอนน้องๆอยู่ครับ นอกจากบริเวณพื้นที่นี้จะยังใช้สำหรับทำกิจกรรมและสอนพิเศษแล้วนะครับ ในบริเวณห้องนี้ยังสามารถใช้ทำกิจกรรมอื่นๆได้ เช่น การให้คำปรึกษาของโดยนักจิตวิทยา แก่นิสิตที่เข้ามาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆครับ ใช้สำหรับการสอบแยกของสำหรับนิสิตพิเศษครับ และยังใช้สำหรับการประชุมต่างๆของเจ้าหน้าที่ KU DSS ครับ สวัสดีครับ ผมนายภัควัฒน์เลี้ยงอยู่ ชื่อเล่นชื่อไผ่กำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาวรรณคดี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นบุคลากรฝึกงานในโครงการมาตรา 35 ที่ของบริษัท King Power Tax Free จำกัด ทำงานอยู่ที่ KU DSS Happy Place Center อยู่ที่อาคารสร1ชั้น 1 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรวรรณ สิงห์ขอนุวัฒน์ ตอนนี้จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะบริหารธุรกิจภาคการตลาดค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง Internship ตามมาตรา 35 สังกัด บริษัท Professional One ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวปั้นฝันฉบับตรงค่ะชื่อเล่นชื่ออุ้มนะคะจบการศึกษาจากคณะสังคมศาสตร์นะคะสาขาภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเป็น Internship มาตรา 35 นะคะของบริษัท Professional One ค่ะและตอนนี้นะคะยังฝึกงานอยู่ที่ KU DSS นะคะที่ศูนย์เรียนรวม1ค่ะอาคารศูนย์เรียนรวม1ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปริบุญมีครับผมชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ภาควิชาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์โดยผมเป็นนิสิตฝึกงานตามโครงการมาตรา 35 จากสังกัดบริษัท King Power จำกัด โดยผมทำงานอยู่ที่ KU DSS ในอาคาร Heritage Center ซึ่งที่อยู่ตรงนั้นก็จะอยู่ตรงในอาคารเรียนศูนย์เรียนรวมหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ครับจากการทำงานตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาได้เสริมสร้างความละเอียดและความแม่นยำเพิ่มขึ้นครับจากการตรวจสอบเอกสารขอเงินอุดหนุนของนิสิตพิเศษที่เข้ามาเพื่อจะนำเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ทางมหาวิทยาลัยครับเพราะว่าน้องๆจะต้องเขียนตามแบบฟอร์มของทางราชการให้ถูกต้องเพราะถ้าเขียนผิดแม้แต่ใบเดียวคือต้องเขียนใบใหม่แล้วต้องลบซึ่งจะเสียเวลามากครับ เพราะฉะนั้นห้ามลบแล้วก็ต้องเขียนใหม่นะครับ แล้วก็ จุดที่ผมดีคือการความละเอียดและความแม่นยำซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับเพราะว่าเมื่อผมมีความละเอียดและความแม่นยำจะส่งผลต่อการเรียนและการทำงานเพิ่มขึ้นครับแล้วก็มีความตรงต่อเวลามากขึ้นครับจากการที่ผมต้องตื่นเช้ามากขึ้นเพื่อมาเข้างานให้ตรงเวลาครับ ส่วนจุดที่ผมรู้สึกว่าควรปรับปรุงคือเรื่องอารมณ์ครับเพราะบางครั้งเราใช้อารมณ์แบบอีโก้เยอะเกินไปแบบ ความแปรปรวนง่ายแบบความไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้ครับผมจึงต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับเพราะว่าการทำงานในโลกการทำงานจริงนั้นคนเราทุกคนเนี่ยอาจจะเจอคนดีบ้างคนไม่ดีบ้างเราก็ต้องปรับตัวนะครับ
ก็ ไอ้ที่ครึ่งปีที่ได้มานี่ก็คือจะได้พวกแบบ ความมีวินัยมากขึ้นเพราะว่าคือก็ต้องตื่นเช้ามาเพื่อทำงานที่นี่แล้วก็ แบบ ก็ต้องฝึกต้องทักษะการพูดด้วยก็คือว่าต้องพูดกับคนอื่นเป็นบางครั้ง ที่ทำได้ดีก็คือการจัดเอกสารแล้วก็การสอนพิเศษพวกน้องๆในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ที่ควรปรับปรุงก็คือเรื่องของแบบว่า อาจจะเป็นเรื่องการพูดด้วยเพราะว่ายังมีปัญหาว่าการสื่อสารกับคนอื่นบ้าง
ค่ะจุดที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีนะคะอุ้มก็คือรู้สึกว่าทักษะการสื่อสารในการสื่อสารของอุ้มเป็นทักษะที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าเราอาจจะต้องสื่อสารกับน้องๆที่อุ้มอาจจะต้องไปดูแลนิสิตพิเศษอย่างเงี้ยค่ะภายในห้องเรียนว่าเขามีการเรียนเป็นยังไงอาจจะต้องไปคุยกับอาจารย์ประจำวิชาของน้องๆว่าน้องๆมีความเป็นอยู่ในการเรียนอะไรยังไงอะค่ะแล้วก็มีทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้นแล้วก็มีทักษะการเข้าใจผู้อื่นที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ มากยิ่งขึ้นจากการทำ info ออกแบบ โปสเตอร์ต่างๆค่ะ แล้วก็จุดที่ควรปรับปรุงนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังไม่กล้านะคะในการที่ จริงๆเป็นคนขี้อายค่ะ ก็คือ ยังไม่กล้าในการที่จะออกไปพูดหน้าห้องมากมายหรือการเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะติดขัดนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะ ต้องปรับปรุงตรงนี้ค่ะ
ครับก็ตลอดจากการฝึกงานตามโครงการมาตรา 35 ที่ผ่านมานะครับตลอดครึ่งปี ซึ่งทำให้ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้อย่างชัดเจน โดยเริ่มจากว่าเรื่องของการยืดหยุ่นต่อเวลาและการจัดสรรระเบียบวินัยของตัวเองครับผม โดยผมได้มาจากการที่ นั่งทำเอกสารอย่างพวก นั่งทำไฟล์ Excel ทำ Wording แล้วก็ทำ Canva ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้พัฒนาอีกทีก็คือเรื่องของการเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น เพราะว่าอย่างคนเรามันจะมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้คือ เราต้องทำการทำความเข้าใจเพื่อที่สามารถได้อยู่ร่วมกันครับผม ส่วนข้อที่ผมควรปรับปรุงจริงๆก็คือความรอบคอบของผมนั่นเองก็คือผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีการจดจำที่ละเอียดมากเหมือนกับ คนทั่วไปเนาะก็อาจจะมีการขี้ลืมบ้างนิดหน่อย ซึ่งตรงนี้คือผมมองว่าคือการ management หรือการ develop ตรงนี้คือมันจะช่วยให้เราสามารถเก็บรายละเอียดงานมากขึ้น เพื่อลดข้อผิดพลาด เพื่อทำให้งานมีคุณภาพมากขึ้นครับผมก็ขอขอบคุณครับ
จากการที่เราทำงานที่นี่นะครับ จากการที่พวกเราสี่คนนั้นได้มาทำงานที่นี่ด้วยกันนะครับ เรารู้สึกว่าเราได้มีคุณค่าจากงานที่เราทำคือเราได้รู้จักค้นพบตัวเองมากขึ้นว่าเราถนัดอะไร เราสามารถพัฒนาจุดไหน เราสามารถแก้ไขข้อบกพร่องตรงไหนได้บ้างครับ รวมทั้งเราได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นในเพื่อเป็นการฝึกเตรียมความพร้อมไปสู่โลกของการทำงานจริงๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ส่วนการเป็นมากกว่าการจ้างงานนั้น พวกเราทั้ง 4 คนได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันซีซั่นที่ 10 และซีซั่นที่ 11 ครับ ซึ่ง ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นครับ จากการที่ไม่ได้ใส่ใจว่าเราไม่ออกกำลังกายเราก็มีสุขภาพดีได้ แต่ไม่ใช่เลย การที่เราดูแลตัวเองออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ นอนหลับให้เพียงพอ ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ อันนั้นแหละครับ คือสิ่งที่ดี รวมทั้งการที่เราทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับ ซึ่งจะเป็นการช่วยทำให้เรามีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพสังคม และสุขภาพอารมณ์ที่ ดีในทุกวันครับ รวมทั้งโครงการออมเงินวันละ 10 บาท เพื่อช่วยน้องในมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ซึ่งเป็นโครงการที่ดีครับ เพราะว่ายังมีน้องๆที่เข้ามาฝึกงานที่มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม การที่เราส่งมอบเงิน 10 บาทไปให้กับทางมูลนิธิทุกวัน จะเป็นการช่วยส่งต่อให้น้องๆที่เข้ามาฝึกงานได้ มีเงินเดือน มีงบประมาณในการทำงานเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ เราได้แบ่งนำเงินเดือนที่เราพวกเราสี่คนได้ นำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ แล้วก็นำไปแบ่งปันให้ครอบครัวให้สังคม แล้วก็นำไปลงทุนในบางสิ่ง รวมทั้งบริจาคให้แก่สาธารณกุศล ซึ่งถือเป็นการช่วยเหลือต่อ มวลมนุษย์ แล้วก็สรรพสัตว์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ รวมทั้งสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ที่จะถูกทำลายครับ
ก็ขอขอบคุณบริษัท King Power Tax Free จำกัดครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมครับผมที่ได้ให้โอกาสได้ลองพัฒนาตัวฝีมือตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาลองทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมในสำหรับการเข้ามาสู่สังคมในวัยทำงานครับผม ครับ
ค่ะดิฉันนะคะขอขอบคุณนะคะบริษัท Professional One จำกัดนะคะและมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมค่ะที่ได้จ้างดิฉันนะคะให้มาฝึกงานที่นี่ค่ะ เพื่อได้เรียนรู้ทักษะต่างๆมากมายที่อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีทักษะแบบนี้ ที่คิดว่าตัวเองอาจจะไม่เคยได้ทำอะไรต่างๆมากมายขนาดนี้ได้เป็นการฝึกก่อนที่จะลงสนามจริงในการทำงานค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทางบริษัท Professional One ด้วยนะคะ แล้วก็ทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมค่ะว่าให้โอกาสในให้หนูได้ มาฝึกงานแล้วมาเปิดประสบการณ์ว่าแบบการทำงานนั้นจะต้องเป็นยังไงบ้างประมาณ แล้วก็ ต้อง แล้วก็ให้ได้ฝึกทักษะการทักษะต่างๆที่ยังบกพร่องอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณบริษัท King Power Tax Free จำกัด และมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเป็นอย่างสูงที่ให้ผมได้มาฝึกงานที่นี่ตามโครงการมาตรา 35 ทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองจะพัฒนาความถนัดและทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ ซึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าไปสู่สังคมในการทำงานจริงๆครับเพราะว่าโลกแห่งการทำงานจริง เราต้องแข่งขันร่วมกับผู้อื่น และเราต้องเจอสังคมใหม่ๆ ฉะนั้นการที่เราจะมีทักษะในการทำงานจะช่วยเปิดประสบการณ์ให้พวกเราทุกคนมีงานทำที่ดี ในฐานะ 2% ของคนพิการที่จบในระดับอุดมศึกษาและกำลังจะมีงานทำครับ พวกเราขอขอบคุณครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะครับ